สวัสดีชาวรีวิวป้ายยานั่นเองอ่าเดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาคุยในส่วนของกรงนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็นกรงเลี้ยงอาสำหรับน้องกระรอก sugar glider นะครับ หรือว่าจะเป็นนกพันธุ์เล็กหรือพันธุ์กลางก็ได้เช่นกันอ่าเดี๋ยวผมยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับ สมมุติถ้าเป็นนกพันธุ์เล็กดีกว่าเนาะเพราะเนื่องจากว่าอา sugar หรือว่าในตัวของกระรอกเนี่ยตัวขนาดมันเท่ากันนะครับ แล้วก็ซี่กรงเนี่ยมันมีตรงนี้ตรงนี้ระยะห่างอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตรนะงั้นหมายความว่าน้องไม่สามารถออกมาได้ แต่ว่าทีนี้ปัญหาของกรงตัวนี้บางคนอาจจะเอาไปเลี้ยงนก forpus ซึ่งเป็นนกที่ตัวเล็กที่สุด ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันแค่ หนึ่งจุดแปด นะครับ ไม่ได้ครับ <laughs> น้องออกน้องคือออกมาไม่ได้อยู่แล้วนะฮะ แล้วก็ที่ผมเห็นอยู่ในรีวิวก็คือมีคนเอาไปซื้อเลี้ยง forpus ด้วยนะครับ ก็คือสามารถเลี้ยงได้นั่นเองนะอ่ะในประเด็นต่อมานะครับสมมตินกขนาดกลาง เช่นอะไรบ้าง sun conure eclectus ก็ได้นะ eclectus ก็ยังได้นะ แต่ว่าคำแนะนำสำหรับ eclectus ตัวเนี้ยแค่ตัวเดียวพอนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นพวก sun conure เนี่ยสองตัวสามตัวสี่ตัวได้ครับ แต่ว่าถ้าน้อง sugar ก็สี่ตัวก็ได้เช่นกัน ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงขนาดของตัวกรงตัวนี้ก่อน ต้องเรียกว่ามันเป็นตัวกรงที่สูงสูงใช้ได้เลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมบอกกันนะ ด้านกว้างตรงเนี้ยสี่สิบหก ด้านยาวก็คือตรงนี้ ตรงนี้นะสามสิบหก สูงเนี่ยเก้าสิบสามอ่า สูงประมาณเก้าสิบสาม ซึ่งมันสูงมาก และกรงแบบนี้มันเหมาะสำหรับในการเลี้ยงพวกกระรอก sugar อันดับต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาพูดถึงสิ่งที่จะได้สำหรับตัวกรงนี้ก่อนว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างนะ อ่ะ อย่างแรกเสริมเลยก็คือคอนสามอันนะครับ อยู่ในชุดนี้แน่นอนชัวร์ละ อย่างที่สองนะครับก็คือจะเป็นถาดอาหารอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย ที่เห็นอยู่วางตรงนั้นนะครับ เออ มันจะมาหน้าตาเป็นแบบนี้ หลังจากได้ก็ดึงออกนะครับ แล้วก็ทำการประกอบ อย่างนี้เลย เห็นไหมข้อดีของมันก็คือหลังจากที่น้องกินแล้วเนี่ยเศษอาหารมันจะไม่ร่วงไปข้างๆ นั่นเองเรียกว่ามันเป็นตัวบล็อกเศษอาหารนะเออ ดังนั้นคนเลยชอบกัน แล้วก็อันดับต่อมานะครับ จะเป็นในส่วนของคู่มือ ถ้าประกอบไม่เป็นก็ดูตามนี้ มันไม่ได้ประกอบยากขนาดนั้นนะ อ่า โอเค ทีนี้เรามาพูดถึงวัสดุก่อนนะครับ ก็คือตัวนี้เป็นกรงเหล็ก เนี่ยเหล็กเลย เนี่ย เสียงชัดเจนนะ เหล็กนะครับ แต่ว่าไอ้ส่วนของถาดเนี่ยมันจะเป็นพลาสติกนั่นเองนะ และส่วนบางคนงงก็คือว่าอ่าอันนี้เป็นตัวกรงใช่ไหม เป็นถาดเอากรงวางนะครับ แล้วทีนี้มันจะมีในส่วนของตัวกลางเรียกว่าเป็นตัวกรองอ่าก็คือเป็นตัวนี้นั่นเองก็คือใส่ทีนึงก่อนที่จะใส่กรงนั่นเองนะ หรือถ้าใครจะทำความสะอาดนะครับ ก็คือเอาเนี่ยเอากรงแบบนี้อันใหญ่ออกมาใช่ไหมหลังจากนั้นก็ดึงกรงเนี่ยออกมา เห็นไหมเนี่ยใส่แล้วเห็นไหมใส่แล้ว ก็ดึงเอาออกมาทำความสะอาด พอเสร็จปั๊บก็สอดเข้าไปแล้วก็วางที่เดิมอ่าหรือว่าไอ้ส่วนของคอนคำแนะนำหลังประกอบเสร็จปั๊บแล้วค่อยใส่คอนเนี่ยอีกทีนึงนะครับ แต่ว่าจะใส่แบบด้านหลังด้านหน้ากรงด้านล่างข้างบน แล้วแต่เพราะยังไงตัวเนี้ยมันแถมให้มาสามอันอยู่แล้ว ก็ใส่ตามที่ชอบแล้วกัน สำหรับขั้นตอนในการประกอบนะครับ ก็เดี๋ยวเราต้องมาแบ่งแยกก่อนนะว่าแต่ละชิ้นส่วนมันมีตามรูปดังนี้เลยจากที่เห็นเลยนะครับ ก็จะเป็นตัวโครงด้านบนอ่าก็คือตัวนี้นะครับ เป็นด้านบนต่อมานะครับ แล้วก็เป็นอ่าเรียกว่าเป็นตัวโค้งนะฮะตัวโค้งเนี่ยจะมีอยู่สองแบบ แบบแรกก็คือจะเป็นแบบเหลี่ยมๆเรียวๆอย่างนี้อันเดียวนะครับ แล้วก็อีกอันเนี่ยจะเป็นแบบที่มีออกมาได้ด้วย อ่าจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่เลยนี่เลยเป็นประมาณนี้เนาะก็คือต้องเอาอันเมื่อกี้กับอันเนี้ยมารวมกันอ่ะงั้นเราก็ทำการจับคู่เลยนะครับ อ่ะสี่เหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมนะครับ แล้วแบบโค้งกับโค้ง อ่ะหลังจากจับคู่กันเสร็จแล้วก็จะได้ของเป็นดังนี้ตามรูปที่เห็นอยู่ณตอนนี้เลยงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการประกอบกันเลยนะครับ ในขั้นตอนแรก สำหรับขั้นตอนแรกนะครับก็อย่างที่บอกไปแล้วว่าทำการจับคู่เนาะหลังจากนั้นเนี่ยก็เอาอันนี้กับอันนี้มารวมกันโดยที่อ่าไอ้ส่วนด้านหลังเนี่ยคือมันจะมีแง่งตรงนี้ก็ทำการวางตั้งอย่างนี้นะครับ แล้วก็ทำการประกอบเข้าไปแบบนี้ได้เลย นี่เอาแง่งเข้ามาแล้วก็เสียบซ้อนกันอ่าเดี๋ยวนะผมขอใส่แป๊บหนึ่ง อ่าเสร็จแล้วหนึ่งด้านนะครับพอหลังจากนั้นก็เอาอีกอันมาใส่นะครับ อีกด้านหนึ่งเพื่อให้มันเป็นรูปร่างนะครับ อ่าโอเคพอหลังจากประกอบเสร็จแล้วหน้าตาของมันก็ จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็อันนี้เป็นประตูเปิดเข้าเปิดออกทำการล็อกได้อ่า เป็นประมาณนี้จากนั้นก็ทำอีกตัวนึงต่อครับ อ่าก็บรรดาเรียบร้อยนะฮะหลังจากที่เราประกอบสองส่วนนี้ไปแล้วก็จะเห็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับอันนึงจะเป็นแบบเหลี่ยมอันนึงเป็นแบบโค้งจากนั้นในสิ่งที่เราจะต้องทำนะครับก็คือเอาอันเนี้ย มาเสียบใส่ด้านบนอย่างนี้ อ่าแล้วก็ทีเนี้ยมันจะมีแง่งอยู่ที่ตรงนี้ครับตรงนี้เลยก็ทำการเสียบเข้าไปเนาะทำการประกอบให้เป็นรูปร่างนะครับอันดับต่อมานะครับก็ทำการเอาถาดอย่างเงี้ยวางไว้ตรงนี้เลยนะครับแต่ว่าเอาด้านที่มีอ่าตัวดึงอย่างเงี้ย ออกมานะอย่าหันไปด้านนี้นะไม่งั้นหันไปด้านก็หันอย่างนี้ออกมานะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นฝั่งของประตู อ่าทั้งสองด้านเลยเห็นไหมเห็นไหมอ่าทำการเอามาวางตั้งนะครับแต่ก่อนที่เราจะทำการวางเราต้องทำการใส่ตัวกรองไปด้วยเรียกว่าเป็นตะแกรงกรองเนาะเอาไว้ข้างล่าง ปึ๊บอ่าก็จะได้เป็นหน้าตาลักษณะแบบนี้ถาดก็สามารถเลื่อนออกมาได้เห็นไหมก็เวลาเราทำความสะอาดอ่าฉี่น้องอือน้องหรือเศษอาหารนะครับก็เป็นดังนี้เอาแค่ถาดตรงเนี้ยไปล้างได้เลยเนาะอ่ะหลังจากที่เสร็จทุกอย่างก็เอาอันเนี้ยมาวางตั้งตรงนี้ได้เลยมา แล้วก็เพิ่มเติมนะครับไอ้ระหว่างไอ้ตรง ช่องตรงเนี้ยตรงฐานนี่ครับมันจะมีช่องแล้วก็จะมีแง่งตรงนี้ที่สามารถใส่เข้าไปได้นะครับใส่ให้มันลงรูนะแล้วเดี๋ยวมันจะลงล็อกพอดีเป๊ะเลย อ่าแค่นี้เป็นอันเรียบร้อยอันนี้ประกอบง่ายแล้วครับส่วนที่เหลือนะครับก็ทำการประกอบส่วนของฝาบนก็คืออันนี้ สามารถใส่แบบนี้ได้เลยครับ แล้วก็มันจะมีแง่งอยู่ด้านหลัง ใส่ให้มันตรงแง่งเนาะ อันนี้ผมสูงหน่อยนะครับ อาจจะประกอบไม่ค่อยถนัดแป๊บนึงนะ และนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกรงอ่าที่เอาไว้เลี้ยงสำหรับอาชูก้ากระรอกอ่าหรือว่านกพันกลางพันเล็กแล้วแต่สะดวกเลยเป็นประมาณนี้สำหรับตัวมัน อันดับต่อมานะครับในสิ่งที่เราจะต้องทำต่อก็คือทำการใส่ถาดอาหารนั่นเอง อันนี้เป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะฮะแล้วก็ทำการใส่พวกคอนที่มีแถมมาให้ในชุดก็คือเอาเข้าไปใส่ได้เลยอ่าผมยกตัวอย่างให้นะ ก็ทำแบบนี้แล้วก็คอนเนี่ยมันจะมีเป็นแฉกๆแบบนี้นะครับ ก็คือใส่ให้มันตามรูเลยนะครับ แต่ว่าทีนี้ในการใส่เนี่ยมันก็แล้วแต่เราจะสะดวกนะว่าเราจะเอาแบบอ่าข้างในข้างนอก หรือว่าตรงข้างบนข้างล่างแล้วแต่เลยนะครับ ก็อันนี้เดี๋ยวใส่เป็นตัวอย่างให้ดูเฉยๆนะครับ อ่ะแป๊บแป๊บนึงนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่ะเท่านี้ก็ได้แล้วคอนนะครับ ส่วนถาดอาหารมันให้มาอยู่สี่ถาด ซึ่งอันนี้จะมีอยู่ทั้งสองด้านนะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คืออย่างนี้เลยนะครับ จากนั้นก็ทำการใส่อ่า ตัวถาดเนี่ยมันมีเป็นข้างบนข้างล่างแบบนี้ ทำการประกอบกันได้นะครับ นี่เลยเห็นป่ะ มันประกอบกันได้เนาะ สิ่งที่ต้องทำก็คือใส่เข้าไปนะ อ่ะใส่แป๊บนึงนะ ปึ๊บ อ่า เรียบร้อย ส่วนในด้านบนเนี่ยที่มันเป็นฝาก็คือทำให้หลังจากที่น้องกินแล้วอาหารจะไม่ร่วงลงไปเนาะ ก็ทีนี้ทำการใส่ไปต่อได้เลยครับ หน้าตาของมันก็จะเป็นประมาณนี้ นี่เลย หลังใส่เสร็จแล้ว เนี่ยคือหน้าตาของมัน แต่ว่าทีนี้ตัวกรงเนี่ยมันสามารถใส่ได้อยู่สี่ด้านนะครับ เนี่ยก็ทำการใส่ให้ครบทุกด้านเนาะ อ่า หรือว่าบางคนถ้าอยากจะเอาแบบกรงเนี้ยเป็นแบบเพาะไปเลย อันนี้คือสำหรับนกนะครับ ก็คือเอาเนี้ยขึ้นมาแล้วเอารังเพาะมาใส่ตรงนี้ต่อได้เลยนะ ก็คือถาดอาหารเอาออกไปอันนึงนั่นเองนะ ก็สามารถใส่รังเพาะได้เช่นกัน อันดับสุดท้ายนะครับ เรียกว่าเป็นชิงช้าดีไหมอ่า ที่เอาไว้ให้น้อง อยู่กันนะครับ ก็สามารถใส่ตรงนี้ได้เลย จากนั้นก็เอานี้มาใส่ครับ ปึ๊บ อ่า เท่านี้ก็สามารถเรียบร้อยน้องมีชิงช้าแล้ว ส่วนที่เหลือเนี่ยคำแนะนำก็คือให้ทำการซื้ออุปกรณ์เสริมเพิ่มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของเล่นเป็นมาชูก้าหรืออะไรแบบนี้ครับ ก็สามารถใส่ได้เหมือนกันเนาะ แล้วก็ไอ้ตรงนี้กรงก็อย่างที่บอกไปแล้วนะครับ ว่ามันสามารถเปิดได้ทั้งแบบเล็กและแบบใหญ่ อันนี้เปิดกรณีแบบเล็กก็ได้ ทั้งสองประตูเลยนะครับ เห็นป่ะ แบบใหญ่ก็เปิดอย่างนี้เลย แล้วก็ หยิบได้เลย อ่า หรือว่าแบบเล็กก็คือเปิดตรงนี้แล้วก็มือสอด แล้วแต่สะดวกเลยครับ ทางไหนก็ได้ แล้วก็ในส่วนของถาดนะครับ ก็อย่างที่บอกไปแล้ว เมื่อกี้ก็คือตอนขั้นตอนประกอบเนาะ ถ้าใครอยากใช้งานก็ตรงนี้ได้นะครับ อ่า เลือกเข้าเลื่อนออกไว้ทำความสะอาด ถือว่าสะดวกครับอีกตัวนี้ สรุปนะฮะสำหรับตัวกรงตัวเนี้ยมันมีข้อดีและข้อเสียยังไงอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาคุยก่อนว่า อ่าข้อดีของมันเนี่ยสามารถเลี้ยงน้องได้หลากหลาย ผมมองก่อนนะ ข้อแรกได้หลากหลายนะครับ ข้อที่สองในส่วนของราคาเนี่ยมันไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ซึ่งถามว่ามันคุ้มไหมผมมองว่าเกินคุ้มนะครับ อันนี้คืออย่างที่สองอย่างอย่างที่สามนะครับ ก็คือมีถาดตรงนี้ อ่ะในการใช้งานได้ อ่ะอันนี้คือที่ผมมองว่าเป็นข้อดีนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาพูดถึงข้อเสียกันบ้างนะ ต้องคุยกันว่าส่วนใหญ่เหล็กพวกนี้มันทำการเคลือบกันสนิมมาแล้ว แต่ผมไม่ได้บอกว่าข้อเสียเฉพาะกรงนี้นะ เรียกว่าเป็นแทบทุกกรงเลยครับ ปัญหาก็คือว่าเคลือบสนิมก็จริง แต่ปัญหาของมันคืออ่าน้ำยาเคลือบมันอาจจะหมดได้ ซึ่งอ่าสนิมเนี่ยมันจะเกิดจากหนึ่งความร้อนสองความชื้น ทีนี้เราไม่รู้แล้วว่าแต่ละบ้านเนี่ยเลี้ยงกันแบบไหน บางคนเลี้ยงนอกบ้านก็สนิมขึ้นไวหน่อย บางคนเลี้ยงในบ้านเปิดห้องแอร์ด้วยนะ สนิมก็ยังขึ้น เพราะว่ามันมีทั้งอากาศมีทั้งความชื้นและความร้อนอย่างที่บอกไปแล้ว แต่ทีเนี้ยผมให้เรทแบบปกตินะครับ ก็คือจะสามารถกว่าสนิมมันจะขึ้นนะนะ ก็ประมาณปีถึงสองปี แต่ยังไงก็ขึ้น แต่ถามว่ามันราคาพันเดียวไง ถ้าขึ้นก็ยังไม่ค่อยซีเรียสมากถูกไหมครับ อ่า ทีนี้เดี๋ยวมีบางคนอีกว่า อ่า เผื่อน้องแบบ คือเป็นปกติ อันนี้ผมพูดถึงกรณีนกนะครับ เพราะว่าชูก้ากับกระรอกคงไม่เป็นเนาะ นกเนี่ยจะทำการแบบเกี่ยว เกี่ยวแล้วเดินขึ้นนะว่า เกี่ยวแล้วเดินขึ้น ปากเกี่ยวอะแล้วเดินขึ้นเดินขึ้น ทีนี้บางคนกลัวอาจจะมองว่ามีปัญหาหรือเปล่า คำแนะนำนะครับ ก็คือว่าหลังได้รับทำการล้างทำความสะอาดอันนี้หนึ่งรอบเต็มๆนะครับทำความสะอาดก็เช่นแบบเอาแอลกอฮอล์ฉีดเช็ดน้ำยา เอ้ย เอาน้ำล้างปกติเลยฮะ แอลกอฮอล์ฉีดต่อเพื่อทำความสะอาดฆ่าแบคทีเรียฆ่าเชื้อให้หมด ไม่งั้นเดี๋ยวเชื้อโรคจะไปตกอยู่ที่น้องได้เนาะ แล้วก็ข้อเสียอันดับต่อมาที่ผมมองก็คือว่าในส่วนของพลาสติกตรงนี้ ตรงนี้เลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่ากรงตัวนี้ราคามันไม่เกิน หนึ่งพัน แต่มันต่างกับราคาแบบ สามพัน สองพัน พวกนั้นนะครับ ส่วนใหญ่มันจะเป็นเหล็กทั้งทั้งทั้งดุ้นเลยนะครับ ซึ่งตัวน้องจะไม่โดนพลาสติกตรงนี้แต่อย่างใด ส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นนะครับ ก็คือเพราะว่าไอ้ถาดรองข้างล่างเนี่ยคือมันจะพอดีเป๊ะกับตรงนี้เลยครับ และไอ้ข้างล่างอ่ะ ลงไปเนี่ยน้องจะไม่โดนพลาสติกแต่อย่างใด แต่ไอ้ตัวเนี้ยมันโดนอยู่เพราะว่ามันมีช่องว่าง ประมาณนี้ครับ ที่น้องยังสามารถกัดพลาสติกออกมาได้ อันนี้คือข้อเสียของมันนะ ต้องคุยกันตามตรงนะครับ แต่ถามว่าที่ผมเจอไม่ใช่ทุกคนนะครับ ก็มีอย่างบางคนก็มาบอกว่าเลี้ยงกระรอกแล้วน้องแทะออกมาเลย แต่เห็นแค่เคสเดียวนะ ก็ไม่รู้ว่า <laughs> ผมก็ไม่รู้ว่าน้องออกมายังไง งั้นอันนี้คือคำแนะนำนะครับ ก็คือหาผ้ามาล้อมเลยครับ จบ เนี่ย ล้อมไปเลยสี่เหลี่ยม แค่สี่เหลี่ยมนะ ตรงกลางอย่านะ เพราะว่าไอ้ตรงกลางมันเป็นที่ตะแกรงรองนะครับ ก็เป็นประมาณนี้แล้วกันเนาะสำหรับข้อดีและข้อเสีย แล้วก็ย้ำอีกทีนะ ราคามันไม่เกิน หนึ่งพัน บาท ได้เลี้ยงได้หลายอย่างบอกไปแล้วนะฮะ ก็ถือว่าคุ้มตามราคาของมันละ ก็เป็นประมาณนี้นะฮะสำหรับตัวกรงเลี้ยงชูก้ากระรอกและนกพันเล็กกับพันกลาง ถ้าหากใครชอบนะครับสำหรับรีวิวป้ายยาก็สามารถคอมเมนต์ข้างใต้ได้ สมมุติถ้าผมมีความรู้ในส่วนไหนที่เป็นสินค้านะ ถ้ามีเดี๋ยวผมจะทำคลิปประมาณนี้บอกให้ แล้วบอกถึงข้อดีข้อเสียก็บอกกันตามตรง เป็นประมาณนี้ครับผม